สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าครับพี่น้องเข้าป่า ว่าสิมาหาโจทย์ครับพี่น้องมาหาโจทย์หานอโจทย์เอาไปกินเทื่อนึงก็แสบอยู่ได้ครับพี่น้องโอ้ เด็ดอยู่ครับพี่น้องลวกกินกับป่นกับแจ่วสุดยอดเลย ไปครับผมไปหาไปลุยกันครับไปครับ ป่านี่กระรอกก็ยังมีด้วยครับพี่น้องกระรอกก็ยังมีอยู่ กระรอกกระแตยังเห็นอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าอาจจะบ่หลายปานใด หนอบ่ใหญ่พี่น้อง <laughs> มันเป็นแหนงน้อยๆนี่ ล่ำสิพ่อใหญ่ๆแน่นี่ครับผม สิพ่อ ได้ แหนงได้หนองามอยู่ ครับผม แหงกำลังงาม มันสิอยู่เป็นหม่องได้พี่น้อง น้อยๆหลายจังซี่ อันนี้ยังได้อยู่ครับพี่น้อง โจทย์เนี่ยคันขึ้นสูงเนี่ยใส่บ่ได้เลยครับพี่น้องต่ำๆสิ ได้อยู่ครับพี่น้องยังได้อยู่ อ๋อต่ำๆไม่ได้อยู่พี่น้อง ถ้าเริ่มสูงปุ๊บเนี่ยมันสิเริ่มบ่มีหม่องกินแล้ว แนวกินแบบบ้านๆครับพี่น้อง <laughs> กินผักกินหญ้าไปน้ำครับ ผักกินหญ้ากินปูกินปลา นี่ครับ อันไหนพึ่งขึ้นดีเลยพี่น้องนี่ อันนั้นไหนแบบว่าขึ้นสูงเนี่ยเริ่มบ่ดีแล้ว <laughs> ถึงสีน้อยแต่ก็แซ่บพี่น้อง กำลังขึ้นพี่น้องกำลังขึ้นนี่เด็ดเด็ด นี่ครับผม กำลังขึ้นแบบ โจดนั่งดิน สิหวานครับ เนี่ยครับผมพึ่งขึ้นจากดิน ตัวที่มันขึ้นมาจากดินสิเด็ดกว่าพี่น้อง สิเด็ดกว่าตัวที่มันขึ้นมาแล้ว สิแซ่บกว่า มองนี่นอนงามๆเลยพี่น้อง ครับผม กำลังขึ้นมา สวยครับ โอ้ย นี่ครับผม เด็ดเด็ด ตรงนี้อีกแล้วครับ นี่ครับผมกำลังขึ้น นอแดงๆนี่กำลังขึ้นนะพี่น้อง แซ่บสุดแล้วกับนอนั่งดิน ไป โอ้ ครับผม ของกินบ้านๆเฮาพี่น้อง ของกินบ้านๆ ไอ้ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮ้ามื้อนี้ ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วครับ ในการอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ อาหารปลาเฮ้า โจทย์งามๆพี่น้อง ของแซ่บ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ พามา เข้าป่านะครับพี่น้อง พามาเข้าป่าหาแนวอยู่แนวกิน ตามธรรมชาติเฮานะครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมา หาของกินน้ำดินนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ครับผมวิธีแบบบ้านๆครับ มื้อนี้พาเข้าป่า ไฟใหม่มันถือฝนแล้วมัน โจทย์มันแตกนอครับพี่น้องก็เลยอ่ะมาหาไปต้มไปแกงพอได้อยู่ได้กินนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ คลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิงนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ